พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่สำรวจบริเวณทางข้ามถนนทางม้าลาย หน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ พร้อมหน่วยงานผู้เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข วันนี้ที่บริเวณด้านหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ร่วมกับสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร ลงสำรวจพื้นที่ทางม้าลาย ตั้งแต่บริเวณแยกพญาไทไปจนถึงหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ถนนพญาไท เพื่อรวบรวมข้อมูลในการสร้างความปลอดภัยทางถนนและการบังคับใช้กฎหมาย หลังจากอุบัติเหตุตำรวจควบคุมฝูงชน ขี่บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่ายจนเสียชีวิต พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อหาจุดอ่อนในบริเวณนี้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ตอนนี้ยังไม่ฟันธงว่าจะทำอะไรก่อน แต่ขอให้กรุงเทพมหานครกับตำรวจนครบาลได้หารือกัน ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมสองครั้ง คือในวันพรุ่งนี้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของคณะกรรมการนโยบายการป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะเป็นการประชุมระหว่างกรุงเทพมหานคร กระทรวงคมนาคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือการวางมาตรฐานการดูแลทางม้าลายทั่วประเทศ ให้เกิดความปลอดภัยในระยะยาว รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่า สำหรับกรุงเทพจะมีการติดตั้งเครื่องหมายสัญญาณไฟทางม้าลาย รวมถึงกล้องตรวจจับ ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมกับท้องถิ่น พร้อมจะประเมินว่าถ้าจุดไหนไม่มีมาตรฐานต้องปรับปรุงอย่างไร จุดไหนไม่เหมาะสมหรือมีความเสี่ยงมาก ก็จะยกเลิกหรือปรับย้ายทางม้าลายออกไป แต่ก็ต้องสอบถามกับโรงพยาบาลสถาบันไตในฐานะผู้ใช้ว่ามีความเห็นอย่างไรบ้าง โดยจะเชิญไปร่วมประชุมด้วย ทั้งนี้จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าไม่มีสัญญาณไฟเตือนทางม้าลาย เนื่องจากอยู่ใกล้แยกพญาไท เมื่อมีรถเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเร่งความเร็ว ทำให้รถที่อยู่เลนขวาสุดอาจถูกรถทางซ้ายทั้งสองเลนบัง จนไม่เห็นคนข้าม ยอมรับว่าจากการที่เดินข้ามทางม้าลายด้วยตัวเอง ก็มีความกังวล เพราะมีข่าวออกมาก็ยิ่งกังวลเป็นธรรมดา ยิ่งได้มาลงพื้นที่เองก็จะทำให้ดีที่สุด รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวอีกว่าสำหรับสัญญาณไฟจราจรที่แยกรัชโยธินแสดงสัญญาณไฟเขียวคนข้ามพร้อมกับการเดินรถนั้นก็จะต้องปรับปรุงในภาพรวมซึ่งมาตรการป้องกันในเบื้องต้นเช่นการติดตั้งป้ายกำหนดความเร็วก่อนถึงทางม้าลายไม่ให้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือป้ายชะลอความเร็วรวมถึงการเพิ่มไฟส่องสว่างให้ชัดเจนมากขึ้นซึ่งจะนำเคสหมอกระต่ายเป็นบทเรียนในการพัฒนาทางม้าลายให้ดียิ่งขึ้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับกำลังพลมาตลอดว่าหากทำอะไรผิดจะโดนกระแสสังคมโจมตีหนักเป็นสองเท่าจึงได้กำชับให้ตำรวจนครบาลทำคดีอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการยกเว้นและตอนนี้กำลังพิสูจน์ความเร็วของรถว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่หากทราบแล้วจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ความเร็วทั้งนี้ยอมรับว่าการบังคับใช้กฎหมายมีจุดอ่อนเมื่อเกิดเหตุขึ้นก็ต้องเอาบทเรียนมาใช้ในการแก้ไขให้ดีที่สุดซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์ขี่มาจากทางแยกด้วยความเร็วและโดนรถบังทางซ้ายซึ่งเมื่อเกิดเหตุเจ้าตัวก็เสียใจต้องการจะไถ่โทษให้กับผู้เสียชีวิตแม้ว่าไม่สามารถทำให้หมอกระต่ายฟื้นกลับมาได้ก็ถือเป็นการแสดงออกให้สังคมเห็นว่าสำนึกผิดจริงๆตำรวจก็ถูกต่อว่ามาตลอดหลายเรื่องเป็นตำรวจก็ต้องอดทนต่อความเจ็บใจและเข้าใจว่าประชาชนคาดหวังกับตำรวจสูงอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องยอมรับและแก้ไขเพราะกำลังพลตำรวจมีถึง สองแสน นายคงจะไม่สามารถทำให้เรียบร้อยได้ทุกเรื่องหากมีตำรวจไม่ดีก็จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายเมื่อถามว่าการโอนรถลอยผิดกฎหมายหรือไม่ทั้งในกรณีสิบตำรวจตรีนรวิทย์และประชาชนทั่วไปพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าจะต้องตรวจสอบประวัติว่ามีเจตนาที่จะไม่จดทะเบียนหรือไม่ประกอบกับข้อกฎหมายและจะต้องหารือในที่ประชุมทั้งสองนัดว่าจะปรับแนวทางหรือการทำงานและการบังคับใช้กฎหมายต่างๆเช่นพรบรถยนต์พรบขนส่งทางบกพรบจราจรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไรโดยบางข้อได้แก้ไขไปแล้วแต่ในบางเรื่องก็ต้องมาช่วยบูรณาการร่วมกันซึ่งเชื่อว่ากรณีนี้จะทำให้การทำงานระหว่างหน่วยงานต่างๆดียิ่งขึ้น Inside Police Time หนุ่มบชนรายงาน